สาวเอ้ยอายก็เคยกะละเม็นตัวภัยทำไมถึงที่เราหลอกอีลือหลอกอีกะละหูเบาแล้วลืมอายกะละผู้ยุไกล ใจคน คนหลายใจเชื่อไม่ได้น้ำใจคอย ถึงให้พอรักถึงรักอกหักเรื่อยไปเรื่อยไปรอให้ไอ้ลงลงรอให้ตั้งแล้วก็ไปหาไม่ ไอ้นั้นหมอลงเดียวทำน้องคนเดียวไม่รักใครรักใครคำพูดก็ต้องกลับใจเขาบอกทำไมไม่ทำลายทำลาย สาวเอ้ยไอ้บ่เคยกะละเม็นทำลายทำลายกะละคือคนคืนยาตัวกันละให้ตายน้ำจืดคือน้ำกระดังฟ้าขาวสาวคนงาม สาวเอ้ยอย่าที่รอละให้ไอ้ดักลม ก็ต้มละน้องมานานตาผมมาละบ่เอาที่ซ้ำมันดำกะละยังบ่หายสาวคนงามคนตาว่า